โอ้เรามาเจอตลาดอะไรไม่รู้นะฮะ คอนหมูหยู อ่านหมัว จะลอง คอนเหมียวหยู ภาษาอังกฤษภาษาอังกฤษยังไม่รอดเลยครับมามาใส่เวียดนามฝัน อ๋อท่านซื้อมันซื้อถนนหนังสือ มันเขียนมันเขียนในรีวิวว่าใกล้ถนนหนังสือแม่นแหละ รู้แล้วนะครับตรงนี้คือถนนหนังสือครับไปเจอใน TikTok นะครับ อืม พวกเราก็จะย่างตรงไปซอยนั้นแล้วเลี้ยวซ้ายแล้วก็จะตรงไปเรื่อยๆก็จะถึงตึกสีชมพูนะฮะ อยากบอกว่าคนไทยมาเที่ยวเวียดนามเยอะมากนะทุกคนเจอไปไหนก็เจอคนไทย เราก็ให้ผู้สาวถ่ายรูปก่อนเราค่อยจะไปต่อนะฮะ ที่คนเห็นอยู่นี้ก็คือต้นมะขามนั่นเอง มันก็ไม่มีอะไรหรอกครับผมชอบ ที่มันเป็นต้นมะขามนะครับ อืม ถ้าถัดไปจากข้างหน้านี้เราก็จะออกจากถนนหนังสือแล้วเลี้ยวซ้ายไปที่ตึกสีชมพูคือเป้าหมายของเรา ดูนั่นสิทุกคนมันสวยมากเลย เมียเขานั่นเอง บันเบาบันเบาได้ซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าถูกหรือเปล่าก็เลยทำการหยิบ Google Map มาดูนะฮะ โอ้ผมสุดยอดมากถูกด้วย แล้วก็ตรงไปประมาณหนึ่งกิโลเราก็จะเจอกับตึกสีชมพู ซึ่งไม่มีอะไรก็แค่เป็นตึกสีชมพูแค่นั้นเอง ที่ที่เวียดนามมีธนาคารชินฮันของเกาหลีด้วยครับ ข่อยไปเกาหลีข่อยได้ใส่ธนาคารนี้ได้ โอ้เขามาเปิดสาขาที่เวียดนามด้วยว้าวสี่แยกวัดใจ ของคนเวียดนามสำหรับคนที่ไม่มี skill ในการข้ามถนนนี้อย่าได้ฝัน ว่าคุณจะกล้าข้ามเหมือนพี่บอล ซึ่งเขาก็หลบอยู่ข้างหลังผมแล้วก็ดึงแขนผมไปข้างหน้านะครับ ข้ามถนนนั้นผมชอบถ่ายคลิปมาก เพื่อไว้เป็นหลักฐานถ้ามันชนแอลเรา สวัสดีครับวันนี้ผมจะมาสัมภาษณ์ผู้เชี่ยวชาญในการข้ามถนน นี่นะครับทุกคนประสบการณ์สิบปีในการข้ามถนนของผมนั้น ก็เลิศอยู่ อย่าบอกว่าที่เวียดนามนั้นต่อให้ทางเดินจะเป็นไฟเขียวรถก็อาจจะทางเงาคุณได้ครับเมื่อกี้นี่ไฟเขียวมันยังเลี้ยวมาใส่พวกเราเลยครับ แสดงว่าเรื่องจราจรนี่ตำรวจบ่มีเนาะบ่จับบ่ได้สนใจนะ ถ้าปรับอีเขาสั่งสิกาเห็ดเนาะ ซึ่งผมแปลกใจอยู่อย่างหนึ่งในประเทศเวียดนามนั้นก็คือต้นมะขามนั่นเอง ซึ่งประเทศเราเขาไม่ปลูกผลไม้ในทางเท้าเพราะเขาพูดไว้ว่าเวลา ฝนมันตกลงมามันทำให้สกปรกมากแต่เวียดนามเขามีถนนต้นมะขาม โอ้ดูนี่สิเควิน นี่มาดูนี่เร็วๆนี่มันก็คือขี้เกียจนั่นเอง เห็นไหมไป บันเบาบันเบาได้ยังไม่เจอนะครับ ตามหาบันเบากับร้านมาหันยังไม่เจอเลยวันนี้ พยายามมองหาอยู่ โอ้สงครามส่งด่วนพ่อยัง สงครามส่งด่วนเห็นไหม ก็มาดูสาวเวียดขับมอไซค์นะฮะ ใครที่ได้แฟนเป็นคนเวียดนามเนี่ยฮะไม่ต้องห่วงนะครับการขับ skill มอเตอร์ไซค์เนี่ย ว่าชนะเลิศไปเลย Honda ทุกคน Honda Civic ที่ผมอยากได้เนี่ยแม่ โอ้อย่างเจียม บ่ได้เฮ็ดหยังเนาะพี่น้องเนาะพากันเลาะถ่ายแต่มอไซค์ ตอนนี้เราก็ใกล้จะถึงโบสถ์สีชมพู ที่เราดูในแผนที่แล้วนะครับอยู่ข้างหน้านั่นเอง อ๋อชิงชวงจวงสิบจ้างจิงจอง และนี่ก็คือโบสถ์สีชมพูที่เราตามหานั่นเอง ดูสิเควินนี่มันยอดจังเลย มันเป็นสถาปัตยกรรมที่สวย เขาไม่ให้เข้าไปครับสรุป นี่ก็คือโบสถ์ที่เราดูในรีวิว มันสวยจริง แต่มันไม่มีที่ถ่ายรูปเลย ตอนนี้เราก็อิ่มหนำสำราญกับการถ่ายรูปแล้วเราก็จะทำการข้ามถนนอีกแล้วครับผม นี่ก็คือเดวิด ผู้เชี่ยวชาญในการข้ามถนนของเรา โอเคเราจะข้ามการข้ามถนน มาดูผู้สาวประเทศจีนสวยมาก โอ้ซึ่งตึกสีชมพูนี้มันสวยจริงๆนะครับแต่ว่ามันไม่มีมุมถ่ายนะครับผมก็เลยจะมามุมนี้ถ่ายให้เพื่อนๆดูนะฮะ นี่เห็นไหม สวยสวยจริง
แบ่งไปยืนอยู่หั่น
นี่นะครับทุกคนตอนนี้เรากำลังเรียกแก๊ปไปร้านกางเกงในน้องป๊อปปี้นะครับ เราก็จะอำลาตึกสีชมพูกันนะที่นี้ซึ่งเราเรียกแก๊ปมาที่จุดนี้นะฮะ ซึ่งพ่อใหญ่ก็น่าจะติดไฟแดงอยู่
ตัวบอกเขาแล้วบ่
บอกได้มันเท้าปักหมุนแอบมันกันไปเองเลย
บ่หมายถึงบอกเพิ่น
เออยังนี่นะครับรถแก๊ปอันพ่อใหญ่นี่เย็นได้ใจดีครับหวานเจี๊ยบเย็นเจี๊ยบสี่สิบบาทนะฮะค่าเถิดค่ารถ
อืม
ตอนนี้ผมกับพี่บอลก็ได้ทำการมาซื้อเกงในให้น้องป๊อปปี้ บอกว่าไซส์ ใส่ยังนอกปะ น้องป๊อปปี้บอกว่าไซส์ M จัดให้น้องเลย
ไม่บอก
ใช่แล้ว
Tìm studio đúng không?
ฮะ
Hay là tìm ai?
เขาว่าเขาเป็นผู้ชายนะบ่มีอันนะว่า
เอาให้เพิ่นเบิ่งเอารูปให้เพิ่นเบิ่ง
อืม นี่ไง มีบ่อันนี้
Uh, you check it. What size I have S and M.
อัน M M M
Sunny hồng
Uh, how, one piece, one piece, one piece, four piece total.
อ่า
No, so on the color.
No, you you
What, what color you want?
you check pink, right?
เอาสี หยัง เอาสีตำนี่บ่
Just okay, one by one,
อ่า
one by one. Okay, which one? S or M?
M
Em
M M M อ่า
M size.
ý là lấy màu hồng, lấy màu hồng.
M M
Ờ.
Oh, so sorry, I I see again. Uh, you check this.
Sunny M đúng không?
แล้วก็ one อีกก็ one
One, one, one,
one one เออ
four. Okay. Uh, this on M.
M
Okay, but uh, this is reside.
อังกฤษโนอังกฤษ อ่ะ
Ờ, chị bấm yêu đi, bấm yêu đi đã. Cái đó size M đúng không?
เอ่อ เขาจะบอกว่าจังไงก็
Ờ,
เอาหยัง
ขอดูหน่อย
cái uh,
บอกภาษาอังกฤษบ่ได้เนาะเขาก็ทางเงาทางเงาเนาะ
Caro đỏ size M.
ตอนนี้เราก็อยู่กับผู้เชี่ยวชาญในการเลือกกางเกงใน ตอนนี้ผมก็อยู่โฮจิมินห์มาเลือกกางเกงในให้ป๊อปปี้ อ่า มานี่นะครับ มาเวียดนามถือใช้ซื้อกางเกงใน เราก็เป็นผู้ชายแล้ว ก็ มามาเลือกสีกางเกงในอยู่นี่เนาะสีเอาสีเอาได้เนี่ยโอ้ยอยากอายเขาเด้เนี่ย
Ừ rồi rồi chị nghe rồi. You check it.
<laughs> มามีแต่คนบ่ได้ภาษาเนาะ คิดเอาพี่น้องจะพูดเป็นอีสานเนาะมามาพึงกางเกงในเนาะมาพึงกางเกงในตัวนี้ บ่ตัวนี้บ่
Cái gì bà hỏi ha, nếu mà cái gì là
อยู่นะ บัดในร้านลูกค้ามีแต่ผู้หญิงบาดนี่
งามอยู่ดิ ตัวนี้งามอยู่ดิ
เออตัวนี้งามอยู่สั่นอายเราว่า
นี่ตัวตัวนี้
อืม
เนี่ยตัว
บ่ทันได้มันมีในป่าอยู่ได้ราคาอยู่ในป่าอยู่
Those are the discount item.
อังกฤษโน <laughs> เขาออกตัวหนึ่งนะครับ เพราะว่ามันไซส์มันไม่ตรง นี่นะครับทุกคนมาซื้อกางเกงใน สามล้าน
ทั้งหมดสามล้านสามล้านหนึ่งแสนสามหมื่นบาท
อือหือรวยเกิน เจ้าซื้อไปให้ผู้ใดพี่บอล
ซื้อไส้เอง
One million,
โอ้ซื้อใส่เอง โอ้สิไปเที่ยว ทะเลบ่ครับเนี่ย
two million, three million,
อืม
one hundred thirty, one three zero. You have small money?
อืมอืม
So you want, uh, uh, you have small money?
แสนสาม
<laughs> Sorry. Yeah, one, yeah, yeah.
ใส่ใบ ละแสน
อืมใช่
หนึ่งแสน
Okay, fifty, okay. fifty, I return you twenty.
ห้าหมื่น
Okay.
อืม
โอเค
Okay.
ใช่ไหม
So I count one more time. So one million, two million. I something for that. Three million. Okay. And then one hundred fifty, so I return you twenty.
เขาทอนให้บ่
ชอบ
อ่า
เอาใส่กระเป๋าไว้เนี่ยคือเสียได้หน่อย
โอ้พี่บอลมาเวียดนามถึงเวียดนามนี้จัดหนักกางเกงใน
สามสามล้าน
ซื้อกางเกงในเบิดสามล้านส่วนกิน
Okay.
ส่วนกินเหล้าเมื่อ คืนนี้ก็ไม่กินนะครับ
Uh, I have you count one more time.
เพื่อจะแพงเงินไว้ซื้อกกน
This one, uh, Sunny bikini, right? Free size.
อืม ไผก็จะใส่ซื้อของเดี๋ยวบัดนี้เว้าภาษาอังกฤษบ่เป็นยังว่ากลัวสิได้นี่
So this one is a bikini.
บอกว่าเอาอันนี้เขาเอาไปเก็บเขานึกว่าเราเปลี่ยนบอกว่าเอาอันนั้นอันนี้เขาก็เอาไปเก็บเว้ากันบ่รู้เรื่องเนาะม่วนดีว่ะ ร้านนี้ก็คือน้องเห็นใน ไอ จี แล้วน้องบอกว่าสวยให้ไปดูให้หน่อยแล้วเข้าแผนที่ดูก็อยู่ใกล้ๆนะครับก็เลยแวะมาใกล้ๆกับโบสถ์ห่างจากโบสถ์สีชมพูสองกิโลนะครับร้านนี้ สำหรับใครที่อยากมาซื้อก็หาดูใน ไอ จี แล้วก็เดินมาก็ได้หรือจะนั่งแก๊ปมาก็ได้นั่งแก๊ปก็ถูกๆนะสี่สิบกว่าบาทมั้ง เออห้าหกสิบบาทหกสิบบาทห้าสิบเก้า
This one is
แต่ว่า
oh, still short this one up.
ตอนแรกนะครับจะพูดให้ฟังตอนแรกที่เดินมาผ่านหน้าร้านนะมันจะมียามอยู่นี่พ่อใหญ่อันนี้นะ แล้วมันเป็นร้านของผู้หญิงแล้วผมพวกเป็นพวกผมเป็นผู้ชายสองคนเนาะแกก็บอกว่าไม่ใช่ให้เดินไปเดินไปผมก็นึกว่าทางเข้าร้านอยู่ตรงนู้นที่ไหนได้ ผมก็เลยหาทางเข้าไม่เจอก็เลยเดินกลับมาก็บอกว่านี่นี่แกแกคิดว่าผู้ชายจะมาร้านนี้ทำไมนะครับแกคงคิดว่าผู้ชายจะมาร้านนี้ทำไมแกบอกว่าไม่ใช่ไม่ใช่ให้เดินไปอีก แต่จริงๆพวกเรามาซื้อให้น้องครับไม่ได้มาซื้อใส่เองพ่อใหญ่เอ้ย
Yeah.
ทีวัน
No, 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 no.
อ๋อ อ่า
Only this one. Yeah, because this one belong to other shop.
ก็ โอเค โอเค ฟรีฟรี
Not not our shop. Yeah.
โอเค โอเค โอเคก็ยังว่าเขาเว้าภาษาก็อังกฤษบ่ได้ก็นำเมานำเมาได้นะ
Oh, so it's done already. Thank you.
ตรงนี้ครับ
ได้แล้วกลับบ้าน
พี่บอลจัดหนักจัดหนักสี่ห้าหกชุดไปทีนี้ นี่นะครับ ซื้อของฝากให้น้องเสร็จเราก็จะจะจะเดินทางไปที่บ้านดีเจนาดีนะครับดีเจนาดีบอกว่าให้ไปกินข้าวเย็นที่บ้าน แล้วก็มาร้องเพลงคาราโอเกะครับ โอเค จากนี้ก็เจอกันร้านดีเจนาดีนะครับ ไปกันต่อ